นิยายรัก นิยายเสียงเรื่อง แรงพิศวาสตอนที่19ได้ยินคำว่ารัก มันสุดแสนจะชื่นใจ วินเซนต์ให้รางวัลคนรักด้วยการพาเธอไปฉลองดินเนอร์สุดหรูที่โรงแรมบนตึกสูงบนชั้นดาดฟ้า อาหารรสเลิศบวกกับสร้อยเพชรรูปหัวใจ มันระยิบระยับงดงามชนิดที่รัฐาไม่กล้าเดาราคาของมัน ดีใจอยู่ได้ไม่นานก็อดนึกถึงปรียดาไม่ได้ ในขณะที่เขามีความสุขอยู่กับเธอ แล้วเมียของเขาล่ะจะรู้สึกอย่างไร รัฐารู้สึกผิด สีหน้าเศร้าทำให้วินเซนต์มองออก เป็นอะไรไปละจ๊ะ ไม่สนุกหรอ เธอแสร้งยิ้ม สนุกสิคะ แต่ เธออึดอัดใจเหลือเกินที่จะพูด หนูนิดรู้สึกผิดค่ะ พี่วินมีความสุขอยู่กับหนูนิด แต่ อย่าพูดถึงผู้หญิงคนนั้นเชียว เขาคำรามออกมาอย่างโกรธจัด จนรัฐารู้สึกตกใจ เธอไม่ชอบเลยเมื่อเห็นเขาเป็นเช่นนี้ เธอไม่กล้าถามเขาว่าระหว่างเขากับปรียดามันเกิดอะไรกันขึ้น แล้วผู้หญิงที่เห็นกอดแขนของเขาล่ะเป็นใครกัน เพราะยิ่งถามก็ยิ่งกลัว ว่าเธอจะเป็นเพียงอันดับที่3หรือ4หรือว่าพอเขาเบื่อแล้ว เธอก็จะเป็นเหมือน เมียหลวงของเขา ฟังพี่นะ อยู่ๆวินเซนต์ก็ใช้ข้อนิ้วชี้เชยคางของเธอขึ้นมา เพื่อสบตากับเขา ขอให้เชื่อพี่นะหนูนิด ว่าหนูนิดคือคนที่พี่ รัก หนูนิดเป็นอันดับหนึ่งของพี่เสมอ หนูนิดคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับพี่เสมอนะ ดวงตาใสๆที่จ้องมองเข้าไปในดวงตาคมๆสีน้ำตาลเข้ม มองหาความจริงใจ และมันมีอยู่ในนั้นอย่างเต็มเปี่ยม มือบอบบาง ประคองแก้มที่สากระคาย ขอให้พี่วินจำคำพูดของพี่วินเอาไว้นะคะ แล้วขอให้พี่วินจงรักษาสัญญานี้ไว้ อย่าทำให้หนูนิดผิดหวังในคำพูดของพี่วินนะคะ เธอขอร้องเขาในตาไม่ผละจากกัน และเขาก็ยิ้มตอบออกมา หนูนิดจะไม่มีวันเสียใจเพราะพี่แน่นอนจ้ะ ยังไงพี่ก็จะไม่ลืม คำสัญญาที่จริงใจนั้นทำให้รัฐาคลายใจ เธอจึงพอจะรู้สึกมีความสุขขึ้นมาได้บ้าง แม้จะยังติดใจอยู่นิดหน่อยก็เถอะ ฝ่ายทางด้านของปรียดา เมื่อเวลาผ่านไป จิตราก็ไม่ค่อยได้เข้ามายุ่งมากนัก จะมีจิกกัดกันบ้างให้รำคาญใจ ก็มีอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆ ทว่าวันดีคืนดี หล่อนก็ได้พบกับใครคนหนึ่ง เวลานั้น ปรียดาออกไปช้อปปิ้ง เพราะเครื่องสำอางของหล่อนหมด จึงเข้าไปเดินจับจ่ายซื้อของ ที่ร้านเครื่องสำอางราคาแพงชั้นนำนั้น พนักงานขายสาวกำลังบรรยายสรรพคุณของทรีทเมนต์บำรุงผิวพรรณ และปรียดากำลังสนใจจึงตั้งใจฟังพนักงานทว่าเมื่อตกลงใจจะซื้อหล่อนกลับมองออกไปนอกร้าน ชายคนหนึ่งยืนมองหล่อนอยู่ เพียงชั่ว 2-3 วินาที พอให้แน่ใจว่าปรียดาเห็นตนแล้ว จึงหลบเร้นหายไป ทำเอาคนที่กำลังหยิบการ์ดสมาชิกถึงกับมือไม้อ่อน ทำการ์ดหลุดมือ อุ๊ย พนักงานสาวรีบก้มลงเก็บให้ ขณะที่ปรียดาหน้าซีด หล่อนรีบหยิบเครดิตการ์ดสีทองออกมาจ่ายค่าเครื่องสำอางมือไม้สั่น พนักงานขายและแคชเชียร์ต่างมองหน้ากันเลิ่กลั่ก ไม่สบายหรือคะคุณปรียดา อยากจะนั่งพัก รีบๆเก็บเงินเถอะน่า ปรียดาหลุดมาด หล่อนตะคอกใส่พนักงานทั้งสองจนทั้งคู่ต้องรีบทำตามอย่างที่สั่งมือไม้สั่น พอได้ของแล้วจึงรีบออกจากร้านไปชนิดลนลาน โดยไม่รู้เลยว่าการกระทำทั้งหมดนั้น ได้ถูกติดตามและสอดส่องเอาไว้ทั้งหมดแล้ว ปรียดารีบเดินหายเข้าไปทางห้องน้ำของห้างสรรพสินค้าชื่อดัง และได้พบกับชายชุดดำร่างใหญ่คนนั้นมันดักรอหล่อนให้มาพบ สุพจน์ ปรียดา สีหน้ายังคงซีดเซียว หล่อนเรียกชื่อของชายที่หายตัวไปเกือบปีครึ่งอย่างไม่แน่ใจ ฉันเอง ชายร่างใหญ่หน้าเหี้ยม ที่ชื่อสุพจน์กล่าวรับคำ และมันกระทบใจของคนที่เอ่ยเรียกชื่อของมัน แกมาที่นี่ทำไม สุพจน์แสยะยิ้ม มารำลึกความหลังนะสิ มันบอกออกมาด้วยเสียงที่แหบพร่า รอยยิ้มและดวงตาของมันทำให้หล่อนสะท้านด้วยความหวาดหวั่น แกได้เงินไปแล้ว แกก็ควรจะไปจากที่นี่สิ แกกลับมาทำไมอีก หล่อนถามเสียงสั่น สายตาก็ระแวงสิ่งรอบข้าง เพราะไม่อยากให้ใครมาพบเห็น ก็เงินของฉันหมดแล้ว ฉันขอเงินหน่อยสิ สุพจน์บอกออกมาหน้าตาเฉย ปริยดาอ้าปากค้าง ค่าจ้างที่ตกลงกันแกก็ได้รับไปแล้ว แล้วแกจะกลับมาทำไมอีก สุพจน์ยังคงยิ้ม มันจงใจเดินเข้ามาใกล้กับหล่อน ท่าทางจะพิสมัยมากกว่าจะข่มขู่ อย่าลืมสิจ๊ะ ว่าเรายังมีความลับบางอย่างต่อกัน มันพูดทั้งสายตาที่ลมเลีย ปริยดาเม้มปากแน่น หน้าที่ซีดอยู่แล้ว ซีดสลับแดง ความลับที่เธอไม่เคยเปิดเผยกับใคร กำลังจะถูกเปิดเผยแน่นอน ถ้าหล่อนไม่ยอมตามใจไอ้สุภัทรคนนี้ ไม่ แกจะทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะไอ้สุพจน์ เธอบอกเสียงสั่น ได้สิจ๊ะ ทำไมจะไม่ได้ สุพจน์ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ มันมองหล่อนด้วยสายตาแวววาวพราวพราย ก่อนจะไล่สายตาไปทั่วเนื้อทั่วตัวของปริยดาอย่างกักขระ อย่าลืมนะ ว่าฉันกับเธอมีความลับอะไรต่อกัน มันเตือนความจำของหล่อน และคำคำนั้นมันทำให้ปริยดาถึงกับแทบคลั่ง หล่อนอยากจะฆ่ามันให้ตายคามือนัก แต่หล่อนทำไม่ได้ ได้แต่กัดปากฝืนทน จะเอาเท่าไหร่ว่ามา ในที่สุด หล่อนก็ต้องถามออกมา ตอนนี้เอามาแค่ฉันพอกินพอใช้สักแสนก่อน สุพจน์พูดเหมือนเป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศ ตั้งแสน ฉันจะหาเงินสดมาให้แกได้ยังไง ก็ไปถอนมาสินางโง่ แล้วก็เอาไปให้ฉันด้วย มันเอื้อมมือมาบีบคางของหล่อนด้วยความรวดเร็ว จนปริยดาตกใจ จนเข่าของหล่อนอ่อน และอย่าให้รู้ล่ะ ว่าแกเล่นตุกติกกับฉัน ไม่อย่างนั้นสิ่งที่แกปิดบังเอาไว้ มันจะมีคนรู้เห็น โดยเฉพาะผัวของแก ผัวที่แกรักนักรักหนาแต่ไม่เคยเหลียวแลแกเลยนั่นแหละ มันขู่พลางหัวเราะในลำคอ มันทำให้ปริยดาหวาดหวั่นอย่างที่สุด หมดคำขู่สุพจน์ก็เดินดุมๆออกไปจากที่นั่น เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปรียดาได้แต่มองตามมัน จนมันหายลับไปจากมุมนั่น หล่อนแทบจะตั้งสติไม่อยู่ ทั้งหน้าซีด มือสั่น แทบจะเป็นลม หล่อนต้องทำตามที่สุพจน์พูด เพราะหล่อนรู้ว่าสุพจน์ไม่เคยพูดเพียงแค่ขู่เท่านั้น จิตใจของมันยังโหดเหี้ยม และมันก็พร้อมที่จะทำจริงอย่างที่มันได้ขู่เอาไว้อย่างแน่นอน หล่อนรีบถอนเงินสดออกมาจากธนาคาร และรีบเอาเงินไปให้สุพจน์ มันยิ้มรับปรียดาให้เข้ามาในห้องในโรงแรมที่อยู่ชานเมือง ปรียดารู้ชะตากรรมของตนเองดี หล่อนจึงไม่ได้ออกมาจากห้องนั้นตลอดทั้งช่วงบ่ายของวันนั้นอีกเลย จบแล้วนะคะ แรงปรารถนาเนาะ บางคนที่ใส่หูฟังคงได้ยินเสียงเด็กข้างบ้านร้องเนาะ ก็เขาอยู่ไม่ติดหรอกค่ะ ไม่ติดบ้านตาเนาะ แต่ว่าทาวน์เฮาส์ที่ตาอยู่นะมันไม่ค่อยเก็บเสียงเนาะ มันเก่าแล้วค่ะ อยู่มาต้อง20 กว่าปีแล้วเนาะ ก็ 20-30 ปีเห็นจะได้แล้วแหละ มันไม่ค่อยเก็บเสียงค่ะ แล้วเด็กก็เพิ่งจะเกิดมา ไม่ถึง6 เดือนค่ะ ก็งี่เง่าตามภาษาเนาะ ก็ขออภัยแทนด้วยนะคะ หวังว่าจะอภัยให้กันเนาะ ไม่กดไลค์กันมากกว่านี้นะคะ เฮ้ย ไม่กดอันไลค์กันมากกว่านี้นะ ตาก็พยายามทำดีที่สุดแล้วนะ ถ้าชอบเนื้อเรื่องหรือคลิปก็ฝากกดไลค์นะคะ สำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ รักนะคะบุญรักษา สวัสดีค่ะ